ไทยชัดเจนเลยเอา
ยกที่สองครับเนี่ยครับงัดมาแล้วครับอาวุธลับอยู่ที่บังวุฒิหลวมไม่หลวมแม่จังหวะยืนขาเดียวบิดเหลี่ยม
โอ้โห
ลูกต้นนี่ปลิวเลยครับ
หักแล้วเทไปเลย
ม้วนเป็นทองม้วนไปเลย มัด โดนเข่าของบังวุฒิศอก นี่ครับ สัญญาณมาแล้วโอ้ยจังหวะเข่าบังวุฒิยกถึงยอดหน้าโน่นแล้วครับ
โอ้โห
บิดหนีซ้ายโดนขวาบิดหนีขวาโดนซ้ายเข่าของบังวุฒิศอกลูกต้นครับ
แกตีเข่าคล้ายๆ เบนออูเหมือนกันนะขวางแล้วตีอย่างเงี้ย
โอ้ ดูครับ
เสียบซ้ายไป
เขาว่ากันว่าจอมพลิกสถานการณ์คือ ลูกต้นวันนี้ จะเอาช็อตเด็ดแหนมาพลิกสถานการณ์เดี๋ยวดูครับ
ฮะ แดงนี่มีอาชีพจากเสียแซมบุญชนะสุกิจโสพลก็หลุนอยู่ ทวีทรัพย์โมบิลจากหนองแขมเสียไป
โอ้ ย
เอาดู บิดแม่
ชกอย่างนี้สุริยาปราสาทหินพี่หมายบอกสบายใจ แต่ยังครับยกสองเท่านั้นครับ
แต่ว่าดูกันไปยาวๆนะ อ้าวจิ้มท้อง <laughs> จิ้มท้องยังมีสะดุ้งนิดๆนะเอาดู อ้าวฮุกซ้าย
อ้าวอ้าวอ้าวมาหมัดบวกศอก บังวุฒิเตรียมศอกเพชรเอกลูกต้นเตรียมหมัด พลเปลเตรียมหามแพ้สนาม สอสำโรงยิมบังวุฒิเสียบ ขวางแล้วเสียบยอดหน้าด้วยนะครับ บิดซ้ายโดนขวาบิดขวาโดนศอกหมัดมาแข้งเติมอ้าว แม่ ลูกต้น เสียต้น รวมมาแล้วนี่10,000
เมียงยะโสธร เบนนออูแล้วก็ทีมงานกองเชียร์บอกเอาไปมือหนึ่ง ให้ลูกต้น หุกซ้าย ช่างเปาแกสลักกันดูอยู่แขกปากช่องเอาดูครับเสียบขวาไปทีหนึ่งโต้ขวามาบิดไปเลย
จะ 10,000จะสดชื่นหรือจะเฉาครับดูศอกโอ
สอบไปทีหนึ่งอ้าว้ นี่ครับ
กลายเป็นจอมลงทุนตัวใหม่ไปแล้วครับ ผู้พิชิตความเจ็บปวด โดนเยอะครับทั้งเข่าทั้งหมัดแต่ว่าทนได้ คำถามตามมาครับ ถ้าบังวุฒิโดนบ้างจะทนได้ไหมนี่แหละ ยกที่3เท่านั้นแหละครับ เดือดแล้วเดือดแล้วโดนแล้ว นิ่งแล้วอย่านิ่งนะศอกบังวุฒิ เสียบเขาใช้โครง เอาละ โดนมาเยอะทนอุ้ยโดนช็อตนี้ครับต้องถอยหลังเลยครับ ลูกต้น โดนทั้งศอกทั้งหมัด
โอ้โห
โต้ศอกมา
นี่ครับ
แต่กว่าจะถึงตัวก็โดนไป 2-3 แข้ง พอถึงตัวก็โดนเข่า แต่ว่าเขายังทนได้ครับ แข้งเต็มลำตัวแต่ละพับข้อ ยัดไส้เข้าไปแล้วแข้งเติมครับ เตะ ให้แขนโอ
โอ้โห
้ย
นี่ครับ เพชรมงคลสิทธงศักดิ์หรือว่า